ปิดให้ผ่อนแล้วนะครับกับรถพรวนดินสัญชาติไทย Big-K ครับต้องบอกเลยรุ่นนี้อเนกประสงค์มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพรวนดินสาดดินทำรุ่นตีขึ้นร่อง ครบจบในคันเดียวครับหมดปัญหาการเตรียมดินไปได้เลยครับท่านผู้ชม จุดเด่นของค่ายนี้เลยเป็นสัญชาติไทยนะครับมีอะไหล่พร้อมบริการท่านทุกชิ้นส่วนนะครับที่สำคัญรับประกันอีก หนึ่ง ปีเต็มกับค่าตัวที่หากเทียบกับงานจีนถือว่าพอกัน แต่ตัวนี้ท่านได้งานไทยนะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์ครบเซ็ตครบชุดนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดพรวนดินชุดสาดดินหรือแม้แต่ล้อเหล็กในกรณีท่านเจอดินหล่มตัวนี้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเพิ่มแต่อย่างใดนะครับอีกทั้งตัวหางพรวนเองเนี่ยสามารถกลับทิศทางได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศานะครับสะดวกสบายในการใช้งานมากๆครับมาดูในส่วนของค่าตัวกันบ้างครับปกติรถพรวนฟังก์ชันครบแบบนี้สองเพลาไม่ต่ำสามสิบใบเทาครับคลิปนี้เจ้าสัวจัดให้ถูกสุดในไทยครับเพียง สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละพันเดียวนะครับท่านผู้ชมเฉลี่ยเป็นวันก็ สามสิบ บาทเท่านั้นนะที่สำคัญจัดส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านชำระปลายทางได้ไม่มีอะไรต้องเสี่ยงนะครับก็ฝากไว้มานี้ครับนึกถึงรถพรวนดินอเนกประสงค์นึกถึง Big-K เจ้าสัวเกษตรเฮียบอสจัดให้เสมอขอบพระคุณที่รับชมครับ